สวัสดีค่ะ คุณครูมิวค่ะ วันนี้คุณครูจะพาไปรับชมกิจกรรม และก็บรรยากาศห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของครูมิวกันนะคะ พร้อมรับชมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ กลุ่มนี้ทำการแยกสารด้วยวิธีไหนเอ่ย
การหยิบออกค่ะ
การหยิบออก
จะมีสถานะของแข็งกับของแข็งค่ะ
อ๋อ เป็นของแข็งกับของแข็งอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนูมีหลักการในการแยกยังไงคะ
ก็ ก็ตามขนาดค่ะ ขนาดใหญ่ก็จะใส่ตะกร้านี้ ขนาดเล็กก็จะใส่ตะกร้านี้
อ่ะกลุ่มนี้ทำการแยกสารแบบไหนคะลูก
การร่อนค่ะ
การร่อนมีหลักการยังไงคะ
แยกสถานะของแข็งกับของแข็งค่ะ
อ๋อโอเค แล้วแล้วมันจะออกมาเป็นเป็นลักษณะยังไงคะ
ของของที่มีลักษณะ เล็กจะอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ของที่ มีลักษณะใหญ่จะอยู่
อ่ะแล้วการร่อนแบบนี้นะคะ จะทำให้เอ่อลักษณะของสารเป็นยังไงคะ
ละเอียดขึ้นค่ะ
อ๋อละเอียดขึ้นยังไงคะ มันมีหลักการยังไง
การเราร่อนแล้วสารที่ มันเล็กมันจะตกลงไปข้างล่างค่ะ แล้วสารที่มันใหญ่มันจะอยู่ข้างบนตะแกรง
อ่ะกลุ่มนี้ทำอะไรคะ
การกรอง
อ๋อ การกรองมีหลักการยังไงคะลูก
เป็นการแยกสารเนื้อผสม สารที่จะไม่สารที่ไม่ละลายน้ำจะอยู่บนกระดาษกรอง และส่วนสารที่ละลายน้ำจะลงสู่กรวยกรอง
อ๋อโอเค อ่ะกลุ่มนี้ทำอะไรคะ
ใช้แม่เหล็กดูดสารค่ะ
อ๋อใช้แม่เหล็กดูดสาร เป็นยังไงคะ
เป็นโลหะกับไม่ใช่โลหะค่ะ
อ๋อเป็นโลหะกับไม่ใช่โลหะ แล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
แยกกันครับ
อ๋อ มันจะแยกกันไหนอ่ะคุณครูขอลองขอดูหน่อยค่ะ มันแยกยังไงคะ มีวิธีการยังไงคะ
เทของเหลวผ่านแท่งแก้วค่ะ แล้วของเหลวก็จะไหลตามแท่งแก้วลงไปภาชนะอีกอันหนึ่งค่ะ
โอเค แล้วผลที่ได้ก็คือยังไงคะ
ผลที่ได้ก็คือของเหลวก็จะไปอยู่อีกภาชนะหนึ่งส่วนของแข็งก็จะอยู่อีกภาชนะหนึ่งค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมบรรยากาศการเรียนรู้ในชั้นเรียน และคุณครูมิวนะคะ ไม่ได้สอนแค่ในชั้นเรียนเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีการเรียนรู้นอกชั้นเรียนเช่นกันค่ะ
ใส่ จับไว้ต้นที่
มีเชือกฟางแล้วก็มีถุงสองใบ
ครับ
แล้วก็เอามาครอบใส่ใบไม้ มีใบกับไม่มีใบครับ
อ๋อ มีใบถุงนึงแล้วก็
ไม่มีใบถุงหนึ่ง
ค่ะเห็นว่าไอ้น้ำพุ่งออกมาครับพุ่งมาจากสิ่งที่มีใบครับที่ไม่มีใบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อ่าไหนกลุ่มนี้เป็นยังไงคะ
เริ่มเริ่มมีไอน้ำ
อ๋อเริ่มมีไอน้ำออกมาแล้ว อ่ะแล้วแล้วถุงนี้ล่ะคะลูกถุงนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ไอน้ำยังไม่
อ๋อไอน้ำยังไม่มีนะคะ โอเค มีความแตกต่างยังไหมเกิดเกิดความแตกต่างอะไรไหม
ต้นที่มีใบจะมีไอน้ำเยอะกว่าต้นที่ไม่มีใบครับ
โอ้ จากการรับชมภาพบรรยากาศนะคะ จะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ยต่างก็มีความสุขไม่ว่าจะจัดกิจกรรมจากในห้องเรียนหรือว่านอกห้องเรียนนะคะ เพราะการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ดีจริงๆเนี่ยคือการเรียนรู้ที่ได้จากการปฏิบัติค่ะ